นะครับ ก็ขออนุญาตเพราะจริงๆแล้วสมัยก่อนตอนที่เริ่มทำรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาใหม่ๆเมื่อประมาณปี 53นะครับก็เริ่มจัดแค่1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงตอนนั้นเราก็ใช้ช่วงเป็นรักรถรักพลังงานใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็มีท่านผู้ฟังกับท่านผู้ชมแล้วก็มีเพื่อนๆคุณพ่อนะครับแล้วก็คุณพ่อป่าวุฒิรพงษ์ท่านก็บอกว่าทำไมไม่ลองเพิ่มช่วงเศรษฐกิจขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วท่านก็มองว่าอย่างคุณพ่อท่านก็มองว่าผมก็อยู่ในแวดวงเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมครับก็มีโอกาสได้ไปทำข่าวมีโอกาสได้ รู้จักกับท่านแหล่งข่าวหลายๆท่านในวงการแบงก์วงการประกันวงการอะไรหลายๆท่านใช่ไหมครับก็เลยมองว่าน่าจะขยับขยายนะครับมาสู่ในช่วงของ เศรษฐกิจใช่ไหมครับผมก็เลยเพิ่มช่วงเศรษฐกิจตั้งแต่ปี 2565 2563 ใช่เอ้ย 2553 ตอนนี้ผมเบลอไปหมดเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเริ่ม ช่วงรักรถรักพลังงาน 2563 ใช่ไหมครับประมาณเมษายนใช่ไหมฮะแต่ก่อนหน้านั้นผมก็เคยไปช่วยจัดที่ทางขึ้น 98 ด้วยนะครับแล้วก็ ผมก็เลยยึดที่เมษายนนะครับวันที่ 3 เมษายน 2553 นะครับเป็นการเริ่มที่มาจัดที่ 90.5 ด้วยนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ออกอากาศใช่ไหมครับก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะฮะเสร็จแล้วก็มาเริ่มปี 2556 มกรานะครับก็มาเพิ่มเป็น2ชั่วโมงนะครับก็ เพิ่มส่วนของเศรษฐกิจเข้ามาด้วยนะครับก็เป็นรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับโดยจากประสบการณ์ที่เราพอจะมี รู้จักแหล่งข่าวในแวดวงต่างๆใช่ไหมครับเพราะว่าเคยมีท่านผู้อาวุโสท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ในวงการยานยนต์ ยุโรปท่านหนึ่งท่านเคยถามผมว่าคุณเฮาคิดดีแล้วเหรอที่มาจัดรายการวิทยุอะฮะ เพราะตอนนั้นผมเน้นแค่รถยนต์และพลังงานท่านมองถึงอุตสาหกรรมนี้ตั้งแต่เมื่อ10 กว่าปีก่อนท่านก็มองว่า จะลำบากนะคุณเฮาเพราะว่าในเรื่องของสปอนเซอร์โฆษณาเพราะมันจะไม่ค่อยต่อเนื่องใช่ไหมครับอย่างที่ผมเคยได้รับความเมตตากรุณาอย่างค่ายรถยนต์อย่างเงี้ยบางทีท่านก็จะให้เป็นแค่งบวันเกิดซึ่งงบวันเกิดก็อาจจะได้ปีละ1ครั้งหรืออะไรต่างๆซึ่งไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่เราต้องจัด ทุกๆเดือนที่เราต้องเสียค่าสถานีค่าใช้จ่ายต่างๆใช่ไหมครับก็จะทำให้เรามีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายเพราะรายจ่ายเราต้องจ่ายทุกเดือนใช่ไหมครับแต่รายรับบางทีเราได้แค่เดือนละครั้งนะฮะปีละครั้งก็คือเป็นงบสนับสนุนวันเกิดใช่ไหมครับซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่ได้รับงบสนับสนุนก็มีนะครับก็แล้วแต่ทางท่านผู้บริหารบางทีท่านเปลี่ยนหรือท่านบุคลากรเปลี่ยนนะครับอย่างค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นที่ผมเคยสนิทด้วยนะฮะพอตอนนี้ที่เรามีปัญหาผมก็อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อหลายครั้งจนตอนหลังท่านก็บอกว่าห้ามเปลี่ยนแล้วนะแล้วก็ตอนหลังก็ไม่ได้รับความเมตตากรุณาสนับสนุนนะฮะเพราะว่า เนื่องจากเราอาจจะ เวลาเราต้องทำในนาม ทำสัญญาใช่ไหมครับเราก็อาจจะใช้ชื่อเราแล้วเราก็อาจจะมีเปลี่ยนชื่อด้วยมีชื่อนู้นชื่อนี้ชื่อนั้นใช่ไหมฮะท่านก็อาจจะมองว่ามันยุ่งยากเวลาเตรียมเอกสารหรืออะไรต่างๆและบางครั้งท่านก็เหมือนกับใช้น้ำเสียงในการพูดกับเราเรารู้สึกฟังและรู้เลยนะฮะว่าท่านก็ไม่ค่อย happy หลังๆผมก็เลยไม่กล้าไปรบกวนท่านอีกใช่ไหมครับเราก็มองว่าเราอาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับท่านได้นะฮะเราก็เลยไม่เอาดีกว่าใช่ไหมครับก็เป็นค่ายรถญี่ปุ่นที่สนิทกันท่านหนึ่งเลยนะครับตั้งแต่ที่ผมเริ่มไปทำข่าวใช่ไหมครับแต่ก่อนก็จะมีข่าวว่าค่ายนี้ค่อนข้างจะเข้าถึงยากผมก็พยายามสร้าง connection ของผมจนสามารถเข้าถึงนะฮะเข้าถึงทางทีม PR เข้าถึงทางท่านผู้บริหารได้ใช่ไหมครับก็พยายามสร้าง connection มานะฮะแล้วก็มามีโอกาสแต่ว่ารายรับอาจจะไม่เพียงพอใช่ไหมครับเพราะบางทีท่านอาจจะช่วยมาเป็นงบวันเกิดใช่ไหมครับแล้วก็เราก็อาจจะไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายแล้วก็มีท่านผู้ใหญ่เคยสอนผมเคยชี้แนะว่าคุณเฮา มั่นใจแล้วเหรอที่จะมาทำใช่ไหมครับอย่างบางค่ายใช่ไหมครับท่านก็ เหมือนกับจากประสบการณ์ที่เราเห็นนะครับแต่ขออนุญาตนำมาแชร์ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบนะครับบางทีเราก็ไปขอท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ท่านก็ไม่กล้าปฏิเสธนะครับท่านก็เหมือนกับได้ส่งมาเดี๋ยวจะให้เท่านั้นเท่านี้เท่านั้นแต่ว่าให้เราไปตามกับทางทีมงานแล้วพอเราไปตามกับทีมงานก็ไปกันคนละเรื่องเลยนะครับมีครั้งหนึ่งผมก็โทรหาบางทีผมก็ยังนั่งขำตัวเองเลยนะครับว่ามันก็คงประมาณนี้นะครับบางทีผมก็โทรหาท่านทีมงานว่าจะขอตามเรื่องนี้ได้ไหมเรื่องนั้นได้ไหมท่านก็บอกท่านอยู่ต่างจังหวัดอยู่นู่นอยู่นี่อยู่นั่นใช่ไหมครับพอดีวันนั้นผมไปทำธุระแถวออฟฟิศท่านแถวพระรามเก้าผมก็เลยขออนุญาตขึ้นไปพบท่าน ทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าท่านเพิ่งออกไปทานข้าวเองอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เลยอ๋อแสดงว่าท่านอาจจะไม่อยากคุยกับเราก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะใช่ไหมฮะท่านก็เลยปฏิเสธว่าท่านอยู่ต่างจังหวัดยังไม่มีเวลาดูให้อะไรต่างๆแต่พอเรามาถามทาง ท่านที่เจ้าหน้าที่ท่านก็บอกว่าอ๋อเพิ่งออกไปทานข้าวกับท่าน MD อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็เลยมองว่าอ๋อบางครั้งท่านก็อาจจะท่านผู้ใหญ่ท่านก็อาจจะไม่กล้าปฏิเสธเราใช่ไหมฮะท่านก็แบบว่าไม่อยากเสียน้ำใจเราก็เลยให้ทางท่านทีมงานช่วยเป็นคนประสานซึ่งการให้ทีมงานประสานและปฏิเสธมัน ดูซอฟต์กว่าที่ท่านผู้ใหญ่จะมาปฏิเสธเองใช่ไหมครับหรือว่าอย่างมีบางแบงค์ที่ก็ขออนุญาตขอให้ช่วยสนับสนุนนะฮะตอนหลังท่านก็เหมือนกับให้ข้อมูลมาก็คือเหมือนกับจบเลยใช่ไหมฮะท่านก็บอกว่ารายการผมไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมครับก็จบเลยถึงแม้จะเป็นพวกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมรายย่อยรายอะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่เราก็มองว่าท่านผู้ฟังรายการท่านผู้ชมรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะฮะผมว่ามี ทั้งเป็นท่านผู้ประกอบการรายใหญ่ รายกลางรายเล็กนะครับท่านผู้ค้าขายใช่ไหมครับท่านพ่อบ้านแม่บ้านนะครับท่านประชาชนนะครับมากมายเลยนะครับและแต่ละท่านก็มีกำลังซื้อนะครับแล้วก็ต้องมีการใช้จ่ายมีการฝากเงินมีการออมเงินมีการซื้อสินค้ามีการซื้อประกัน มีธุรกิจมีที่ต้องดีลกับทางธุรกิจอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งถ้าแต่ว่าท่านก็ไม่อยากท่านก็เหมือนกับให้พูดอย่างนี้มาจบเลยเราก็ไม่สามารถเข้าไปหาท่านได้แล้วเพราะท่านบอกว่าไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมครับผมก็อย่างค่ายรถยนต์ก็เคยผมจะได้ยินอย่างนี้มาเป็น10 ปีนะครับว่าหนังสือหรือว่ารายการเราเนี่ยไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมครับผมก็อยากจะเรียนถามกลับไปว่าเป้าหมายของท่านจริงๆคืออะไรอะฮะคือประชาชนที่ใช้รถใช่ไหมหรือประชาชนที่มีกำลังซื้ออย่างเดียวเหรอหรือว่าประชาชนทั่วๆไปก็ฟังรายการได้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากรายการแล้วก็นำมาใช้ได้นะฮะอย่างตะกี้ผมภูมิใจมากๆเลยนะครับที่ท่านผู้ฟังท่านหนึ่งท่านก็ส่งมาที่กล่องข้อความบอกว่าคุณพ่อท่านบอกว่า เนี่ยตะกี้รายการเนี่ยเพิ่งเรียนสัมภาษณ์ท่านอาจารย์หมอเกี่ยวกับโรคไตท่านก็มาเรียนถามผมว่าพอจะฟังย้อนหลังได้ไหมใช่ไหมครับผมก็เลยบอกว่าลองเข้ามาที่ทางเพจมิติข่าว 90.5 นะครับหรือว่าทาง YouTube สตรีมมิ่งของมิติข่าว 90.5 นะครับแล้วก็ในช่องทางของผมก็ต้องขออนุญาตขอเวลานิดนึงเดี๋ยวผมค่อยนำลงทาง YouTube ในช่อง BCC Channel FM 90.5 อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะเดี๋ยวผมต้องมาแปลงไฟล์ก่อนจาก MP3 เป็น MP4 นะครับแล้วค่อยนำลงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องกราบขอบคุณท่านพี่ประหยัดด้วยนะครับที่ท่านช่วยส่งรายละเอียดรายการมาให้ผมด้วยนะครับเพราะว่า บางทีผมดาวน์โหลดจากเน็ตแล้วแต่ผมจะใช้เสียงที่เป็น MP3 จะค่อนข้างคมชัดมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วค่อยมาแปลงไฟล์แล้วก็นำลงใช่ไหมครับก็ต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับก็กลับเข้ามาสู่ในช่วงของ การเข้าสู่วิกฤตใช่ไหมครับเพราะว่าวงการอุตสาหกรรมวิทยุนะครับแต่ว่าบางท่านนะครับที่ผมเห็นรู้จักนะครับหลายๆท่านรายการท่านไปได้ดีเลยนะครับแต่ว่าผมก็น้อยใจตัวเองเหมือนกันนะครับว่าผมอาจจะไม่มีความสามารถพอรายการผมอาจจะ ไม่สามารถช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับทางลูกค้าได้นะครับก็เลยทำให้ผมค่อนข้างจะแป๊กในเรื่องการหาโฆษณาใช่ไหมครับแล้วก็โฆษณาที่เคยได้มาสมัยก่อนก็ค่อนข้างยกเลิก ไปเยอะนะครับแล้วก็เหลืออยู่ตอนนี้จริงๆก็ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับธนาคารออมสินนะครับแล้วก็ได้รับความเมตตาจาก Exim Bank นะครับช่วยในงบสนับสนุนของวันเกิดด้วยอะไรด้วยนะฮะก็พอให้ช่วยจัดไปจนถึงสิ้นปีได้นะครับปีหน้าก็ต้องกราบขอบคุณทางธนาคารออมสินอีกนะครับแต่ว่าปีหน้าผมก็ต้องกราบขออนุญาตขอลดเวลาลงมาเหลือ1ชั่วโมงนะครับก็เป็นในรอบถ้าเริ่มตอนนี้มันเกือบ10ปีแต่ถ้าเริ่มมกรา66เลยก็คือ10ปีเต็มๆที่ผมจัด2ชั่วโมงมานะครับมันก็ทำให้ผมหดหู่ใจเหมือนกันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาผมแบบ เครียดนะครับ เพราะผมก็อยากจะจัดเหมือน2ชั่วโมงนะครับ ผมเหมือนกับเป็นความงานที่เรารักนะครับ แล้วเราได้มีโอกาสได้มาจัดรายการได้มาพูดคุยกับท่านแหล่งข่าวท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ได้รับ feedback กลับมานะครับ ได้รับคำแนะนำจากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกลับมาให้เรา เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ให้เราเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะนำเสนอต่อๆไปใช่ไหมครับ ในช่วงที่ผ่านมาผมก็ต้องกราบขอบคุณท่านแฟนรายการประจำนะครับ ที่ท่านช่วยจุด พลังในใจผมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านบอกให้มาแชร์ประสบการณ์สิคุณเฮาประสบการณ์ที่คุณเฮาเล่าเนี่ยมาจากใจนะ เป็นประสบการณ์ที่แบบฟังแล้วน่าสนใจนะครับ ฟังแล้วแบบน่าติดตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสใช่ไหมครับ ผมก็เลยลองมาใช้ประสบการณ์ตัวเองในการแชร์ประสบการณ์ให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบอย่างเรื่องสมัยก่อนที่ไปเรียนที่เพิร์ธเรื่องอาหารการรับประทานเรื่องอะไรต่างๆ ที่ท่านช่วยจุดเป็นแรงใจให้ผมจุดไฟให้ผมกลับมาลองใช้ประสบการณ์ ความรู้ความสามารถที่ผมมีในการนำเสนอข่าวนำเสนอประสบการณ์ในรายการคุยสบายใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเข้าสู่ปีหน้าแล้วผมก็ต้องจริง ๆ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมก็แบกค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่อนข้างลำบากพอสมควรเลยนะครับ ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแล้วเราก็เหมือนกับ ต้องเผชิญกับในด้านทุกๆด้านเลยนะครับ เหมือนกับ10 ทิศนี่มากัน11ทิศ12ทิศเลยนะฮะโดยที่เราไม่สามารถที่จะต้าน แรง ปะทะได้แล้วนะครับ ผมก็เลยลองตัดสินใจลองปรับเวลาลงมาเหลือ1ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ลองดูว่าจะพอแต่ว่าการจัดจริง ๆ แล้วเราวางแผน2ชั่วโมง เราก็วางสเกลไว้แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าพอจัดเหลือ1ชั่วโมง เราก็จะต้องมาปรับสเกลลงใหม่ แล้วก็ต้องปรับผังใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเริ่มประมาณมกราคม 2566 นะครับ ที่อาจจะขออนุญาต แต่ว่าผมยังมีความมั่นใจและความตั้งใจ แล้วก็ขอโอกาสนะครับ ว่าถ้าในอนาคตผมพอจะมีโฆษณาเข้ามา ผมก็ยังอยากจะกลับมาเป็น2ชั่วโมง แล้วก็ความใฝ่ฝันของผมในช่วงก่อนหน้าที่ผมเคยออกสื่อต่างๆ ว่าผมอยากจะทำรายการ ทีวีรายการอะไรต่างๆ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่พังไปนานแล้วนะครับ เพราะว่าขนาดรายการวิทยุเองยังได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ แล้วเราก็มีการแตก แยกออกมาลงทางโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage TikTok หรืออะไรต่างๆ ผมก็พยายามพัฒนาเอาคลิปรายการต่างๆ มาลงในช่องทางต่างๆ เพื่อช่วยกระตุ้นอีกแรงหนึ่งให้กับผมให้เป็นที่รู้จักกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในหลากหลายช่องทาง แล้วก็สามารถติดตามได้ นอกจากการออกอากาศสดในเวลาบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นก็สามารถติดตามผมได้ รับทราบข้อมูลต่างๆของทาง BCC Channel ของผมได้รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาได้ตลอด 24 ชั่วโมงทาง สื่อช่องทางอื่นใช่ไหมครับ อย่าง BCC Channel นะฮะที่เราตั้งมาใช่ไหมครับ แต่เวลาเรา search ใน YouTube หรืออะไรต่างๆ เราอาจจะใช้ BCC Channel ก็จะไปขึ้นช่องอื่นด้วยนะครับ เราก็อาจจะต้องใช้เป็น BCC Channel FM 90.5 แต่เพื่อความสบายใจก็อาจจะ search เป็นคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาก็จะได้ อาจจะเข้ามาสู่ในหน้าเพจผมได้นะครับ ก็จะมีคลิปต่างๆนะครับ ที่ผมขออนุญาตนำลงนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขอพักตรงนี้ก่อนนะครับ